เนื้อคู่เป็นเรื่องของความเพ้อฝันหรือว่ามีจริง สวัสดีค่ะครูแอ้ กสิณาสอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของคำว่าเนื้อคู่หรือว่า soulmate นั่นเองมันมีจริงนะ ยืนยันข้อสันนิษฐานนี้ได้ยังไงก็ลองคิดดูง่ายๆสิคะว่าเวลาที่เราเห็นคนที่เขารักกันตามท้องถนนหรือว่าตามชีวิตของเราใครก็ได้ที่เรารู้จักหรือว่าเคยเห็นที่เขารักกันมากๆแบบไม่เปลี่ยนแปลงยิ่งอยู่ยิ่งรักกันเนี่ยมันก็มีให้เห็นเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ยืนยันได้ว่าคำว่าเนื้อคู่มันก็ไม่ได้เพ้อฝันซะทีเดียวซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันกับ 8 สัญญาณที่จะบอกว่าเนื้อคู่ของคุณเกิดแล้วค่ะสัญญาณข้อที่1นะคะนั่นก็คือการรู้อย่างแน่ชัดมันก็คล้ายๆคำว่า love at first sight หรือว่ารักแรกพบนั่นเองค่ะประมาณว่าเจอคนนี้แล้วมันโอ๊ยคนนี้แหละผู้ชายของฉันใช่เลยนะคะซึ่งความรู้สึกเนี้ยก็มีหลายๆคู่ที่เกิดขึ้นโดยการที่เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกว่าคุ้นเคยมานานแล้วก็รู้สึกสบายใจรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันราบรื่นไปซะหมดเลยมันก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยเราไม่ใช่มโนคนเดียวนะจ๊ะอีกคนนึงที่เป็นเนื้อคู่ของเราเนี่ยเขาก็ต้องรู้สึกแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าบุพเพสันนิวาสแน่ๆเลย สำหรับสัญญาณข้อที่2นั่นก็คือการเป็นเพื่อนที่แสนดีค่ะการเป็นเพื่อนที่แสนดีไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเพื่อนที่แบบสนิทเฮ้ยมึงวะโว้ยอะไรอย่างนี้นะคะเราอาจจะรู้สึกว่าความรักแบบนั้นไม่ได้โรแมนติกแต่คู่รักหรือว่าเนื้อคู่ของเราที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันได้เช่นว่าสามารถที่จะพูดคุยแชร์ความรู้สึกของตัวเองได้ทุกเรื่องแชร์เรื่องราวทุกสุขได้โดยเหมือนกับเป็นเพื่อนที่แสนดีที่อยู่เคียงข้างกันเป็นความน่ารักโรแมนติกอีกแบบหนึ่งด้วยเช่นกันมันจะทำให้คู่รักหรือว่าเนื้อคู่ของเราเป็นคู่ที่ความรักที่แข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนสำหรับสัญญาณข้อที่3นั่นก็คือการเคารพซึ่งกันและกันค่ะความผิดพลาดของคู่หลายๆคู่นะคะก็คือการที่เขาอะพยายามจะเปลี่ยนให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นในแบบที่เราต้องการในแบบที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาที่พยายามเปลี่ยนใครบางคนเนี่ยมันทำให้อันนั้นนะมันไม่ใช่ของจริงของแท้นะคะถ้าคนที่เป็นเนื้อคู่หรือว่ารักแท้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเคารพในความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งและที่สำคัญเลยถ้าคุณสามารถเคารพในความเป็นตัวเขาและเขาสามารถเคารพในความเป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะคุณทั้งคู่กำลัง connection หรือว่าเชื่อมต่อกับการเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงค่ะสัญญาณข้อที่4นั่นก็คือมุมมองอนาคตร่วมกันนั่นเองค่ะข้อนี้นะคะสำคัญมากๆเลยการที่มองอนาคตร่วมกันนอกจากจะเป็นการเชื่อมต่อกันในระดับที่ลึกซึ้งแล้วเนี่ย ยังเป็นการทำนายอนาคตได้เลยว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ดีต่อกันแน่นอน เพราะถ้าหากว่าคุณไม่สามารถที่จะแชร์ความฝัน แชร์เป้าหมายชีวิต หรือว่าแชร์ความรู้สึกความต้องการของตัวเอง อนาคตที่อยากจะมีออกไปให้กับคู่ของเราได้ หรือว่าเขาไม่สามารถแชร์ให้เราฟังได้ หรือเป้าหมายมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะไม่เติบโต เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทิศทางเป้าหมายในชีวิตที่เหมือนกัน สามารถแชร์ความฝันร่วมกันได้ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเจริญเติบโตก้าวหน้าได้นั่นเองค่ะ สัญญาณข้อที่ 5 นั่นก็คือ คุณท้าทายซึ่งกันและกันค่ะ โอ้อย่าตกใจไปไม่ใช่ท้าตีท้าต่อยการท้าทายในที่นี้มันหมายถึงการที่คุณทั้งคู่ส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะ มีคนหนึ่งสามารถดึงคุณออกมาจาก comfort zone ได้ หรือว่าคุณสามารถดึงเขาออกมาจาก comfort zone ได้ และพัฒนาต่อยอดความรักความสัมพันธ์ไปสู่อนาคตที่ดี นั่นแหละคือการท้าทายก็เรียกง่ายๆว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันท้าทายไปในด้านลบเหมือนดึงกันลงเหวเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมกันแล้วล่ะค่ะ มันไม่น่าจะเป็นเนื้อคู่ที่เป็น soulmate ที่แสนดีนะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณากันด้วยนะคะ สัญญาณข้อที่ 6 นั่นก็คือ สู้เพื่อรักค่ะ ไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหามาจากงานเงิน พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนานาจีปาถะปัญหาที่จะเจอในชีวิตของคนสองคน หรือว่าคนที่กำลังคบกัน ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็น soulmate หรือว่าเนื้อคู่เขาจะทำอะไรเมื่อเขาเจอปัญหาเขาก็จะเดินไปในเส้นทางเดียวกัน และพร้อมที่จะแก้ปัญหาไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคือนิยามของคำว่าสู้เพื่อรักค่ะ สัญญาณข้อที่ 7 นั่นก็คือ ห่างกันได้แต่ชอบอยู่ด้วยกันมากกว่า ถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วนะคะ ก็จะมีสัญญาณนี้คือ ทั้งคู่เนี่ยจะสมดุลในเวลาที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็เวลาที่เป็นส่วนตัว แล้วก็แน่นอนนะคะไม่ว่าเขาจะใช้เวลาที่เป็นส่วนตัว หรือว่าเวลาที่ใช้อยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะรู้สึกดีทั้งคู่ แล้วก็จะไม่มีการมาหวาดระแวงหึงหวงกัน แต่จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจและความสบายใจในระยะเวลาที่อยู่ห่างกัน เนี่ยแหละค่ะก็คือสัญญาณของคู่แท้ แต่คู่แท้เนี่ยมักจะบอกว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันสนุกมากกว่า มันมี quality time มันมีเวลาคุณภาพที่อยู่ด้วยกันเนาะ แล้วก็บางครั้งดีกว่าการไป hang out ไปเที่ยวกับเพื่อนซะอีกนะคะ แต่ว่าการไปเที่ยวกับเพื่อนก็โอเค เพราะว่าได้ใช้เวลาส่วนตัว แต่การอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรือว่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมาขโมยเวลาของตัวเอง หรือรู้สึกรำคาญเวลาอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นคู่แท้คือคนที่สามารถทำเวลานะในการใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล มีเวลาส่วนตัว แต่ก็ชอบอยู่ด้วยกันมากกว่านั่นเองค่ะสัญญาณข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 8 เนี่ยนะคะ เนื้อคู่จะสบายใจ ที่ได้เป็นตัวเองค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะสำหรับชีวิตคนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนรักเป็นคู่ครองกันแน่นอนอ่ะมันเป็นตัวของตัวเองไงความคิดหรือว่าสถานการณ์ในชีวิตต่างๆเราไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงไงจ๊ะไม่ใช่ว่าการเป็นเนื้อคู่กันจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปเจอปัญหาไปเจอผู้คนไปเจอสถานการณ์ต่างๆที่มันแตกต่างกันหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณทั้งคู่เนี่ยมีความแตกต่างกันแต่คุณเป็นคู่แท้คุณเป็นเนื้อคู่กันเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันคุณจะรู้สึกได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงหรือแม้กระทั่งว่าคุณเนี่ยไปสวมหน้ากากอยู่ในสังคมต่างๆแต่พอกลับมาอยู่ด้วยกันปุ๊บคุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงนั่นเองนะเนี่ยเป็นพื้นฐานของความรู้สึกที่มันใช่ความรู้สึกที่มันเป็นตัวเราความรู้สึกที่มันสบายและมันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยั่งยืนดังนั้นสัญญาณข้อนี้จึงเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าเป็นคู่แท้กันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 8 สัญญาณคู่แท้หรือว่า soulmate หรือว่าเนื้อคู่นะคะ เห็นไหมล่ะว่าเนื้อคู่เนี่ยมีจริงๆ ไม่ต้องมโน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะดึงดูดเนื้อคู่ที่ดีพร้อมที่เหมาะสมกับเราเข้ามา ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนนะคะ กับเพจนี้แล้วก็ YouTube และทุกช่องทางของครูแอ้ กสิณานะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในการใช้กฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต ความรักและความสุขของคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กันออกไปด้วยนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีครูแอ้ กสิณาสอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตค่ะ บ๊ายบาย